เปลี่ยนรางลูกปืนเสริมรางล่างเข้าไปนะคะ ลื่นๆ เปิดง่ายๆเลยค่ะ เปิดง่ายๆ เด้งๆเลยนะคะ เปิดง่ายทั้งข้างในแล้วก็ข้างนอก ที่สำคัญนะคะ ประตูเบามือมากเลยค่ะ เวลาที่ร้านเราเปลี่ยนรางลูกปืนให้ลูกค้าไปแล้วนะคะ ตัวนี้มีเปลี่ยนกลไกประตูบานเลื่อนด้วยนะคะ ของลูกค้าสึกนะคะ แล้วก็มีเปลี่ยนกลอนฝาท้าย กลอนฝาท้ายเป็นงานของแท้ งานบิวนะคะ ลูกค้าสนใจอยากจะเข้ามาใช้บริการ โทรสอบถามรายละเอียดได้นะคะ 0836088787 ตลาดนัดธนบุรีสนามหลวง 2 ทวีวัฒนาซอย 9 นะคะ สาย 3 นะคะ ถนนเลียบคลองทวีวัฒนา ลูกค้าสนใจก็โทรติดต่อสอบถามได้เลยค่ะ ขอบคุณลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการนะคะ